บุตรีเสนาบดี ฮวาเหยา ถูกประกาศหมั้นหมายให้แต่งกับ หลี่หวินเฉิง ซื่อจื้อหนุ่มผู้สุขุม นางไม่พอใจ เพราะคิดว่าเขาเป็นคนเย็นชา ไร้หัวใจ ส่วนเขาก็คิดว่านางเป็นคุณหนูเอาแต่ใจ ทั้งคู่เจอหน้ากันครั้งแรกก็ปะทะคารมกันทันที แต่มารดาฮ่องเต้กลับยืนยันให้แต่งตามราชโองการ ฮวาเหยาพยายามหาทางถอนหมั้นแต่ไม่สำเร็จ หวินเฉิงรู้แต่นิ่งเฉย ทำให้นางยิ่งหงุดหงิด ในงานชมดอกเมย เขาช่วยนางจากม้าแตกตื่น นางเริ่มเห็นด้านอ่อนโยนที่เขาไม่เคยแสดง หัวใจเริ่มสั่นไหวโดยไม่รู้ตัว หลังแต่งงาน ฮวาเหยาตั้งใจจะอยู่แบบสามีภรรยาชื่อเท่านั้น แต่หวินเฉิงคอยดูแลอย่างเงียบๆ ทุกเรื่อง เขาให้ผ้าคลุมไหล่ตอนลมหนาวพัด แต่ไม่พูดอะไร นางเริ่มเข้าใจว่าเขาแค่ไม่ถนัดแสดงความรู้สึก ความอบอุ่นค่อยๆ เติมเต็มจิตใจทั้งคู่ มีข่าวลือว่าหวินเฉิงถูกลอบสังหาร เพราะเกี่ยวพันกับการสอบจอหงวน ฮวาเหยาตกใจจนร้องไห้เป็นครั้งแรก โชคดีเขาปลอดภัย แต่ต้องหลบซ่อนชั่วคราว นางอาสาดูแลเขาเองจนใกล้ชิดกันมากขึ้น ความสัมพันธ์เริ่มเปลี่ยนจากหน้าที่เป็นความห่วงใย คนร้ายบุกจวนยามค่ำคืน หมายปองชีวิตหวินเฉิง ฮวาเหยาใช้ไหวพริบช่วยเขารอดหวุดหวิด เขากุมมือนางแน่นและเอ่ยขอบคุณด้วยน้ำเสียงจริงใจ ทั้งสองรู้ว่าต่างเริ่มกลัวการสูญเสียกันและกัน หัวใจของนางไม่อาจปิดอีกต่อไป หวินเฉิงสอบได้อันดับหนึ่งของการสอบใหญ่ แต่มีกลุ่มขุนนางริษยา หาว่าเขาโกงข้อสอบ ฮวาเหยาเป็นพยานสำคัญ เปิดโปงหลักฐานปลอม ชื่อเสียงของเขาฟื้นคืนต่อหน้าราชสำนัก เขามองนางอย่างซาบซึ้งจนพูดไม่ออก ทั้งคู่เริ่มใช้ชีวิตสามีภรรยาอย่างแท้จริง มีการหยอกล้อ กลับบ้านพร้อมกัน และแบ่งปันเรื่องเล็กๆ หวินเฉิงเริ่มทำอาหารให้นางเป็นครั้งแรก ฮวาเหยาหัวเราะทั้งน้ำตา เพราะไม่คิดว่าเขาจะพยายามขนาดนี้ บ้านที่เคยเงียบเหงา กลายเป็นอบอุ่นจนทุกคนสังเกตได้